โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับ
Okay.
Euro Truck Simulator 2 นั่นเองนะครับผม พูดอะไรไม่รู้โอเควันนี้เราอยู่กับ Isuzu อย่างหล่อเลยครับผมสีม่วงม่วงม่วงเม็ดม่วงอะไรอมแดงฮะโอ้โหอย่างหล่อเลยว่ะคันนี้เพิ่งออกจากศูนย์มาใหม่ๆแล้วครับผมชุดแต่งยังไม่ค่อยมีนะครับผมโอ้โหบอกเลยหล่อจริงครับคันนี้วันนี้เดี๋ยวจะไปส่งงานนะครับผมวันนี้รับงานมาแล้วเป็นงานอะไรไม่รู้มันเป็นท่ออะไรไม่รู้อ่ะคนดูเป็นท่อน้ำประปาหรือเปล่าเนี่ยดูดิโคตรใหญ่เลยใหญ่ไหมมันเป็นท่ออะไรไม่รู้อ่ะโอ้โหเพิ่งออกจากศูนย์มาใหม่ๆเลยนะครับผมยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับพอดีชุดแต่งสั่งไปแล้วนะครับผมยังไม่มาส่งนะฮะต้องรออะไรนะครับผมก็เลยขี่เดิมๆไปก่อนครับแต่งแค่สีไปนะครับโอ้โหแค่ชุดสีก็หล่อแล้วอ่ะบอกเลยเนาะแค่ชุดสีก็หล่อแล้วเนี่ยดูดิอันนี้ก็แต่งเครื่องไปนะฮะแต่งเครื่องนะครับผมเครื่องเดินหอบด้วยนะฮะแล้วก็มีแต่เบรกช้างเหมือนเดิมครับผมสเต็ปฟังเสียงได้นะฮะ เป็นไงคนดูแล้วก็มีแต่สามชาตินะครับผมไฟเลี้ยวซิ่งนะฮะโอ้โห เป็นไงเป็นไงจัดหนักจัดเต็มเลยครับผมกับ Isuzu อันนี้นะครับเพิ่งออกมาป้ายแดงเลยนะครับชุดแต่งยังของยังไม่เข้านะครับผมสั่งไปแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปขับรถกันไปส่งงานกันเลยดีกว่าเนาะไป let's go ขึ้นรถครับผม
Okay.
อย่างเอา ขอดูแมปแป๊บวันนี้ไปส่งที่ไหนเอ่ยทูไกลจังอะ โอเคครับผมเดินทางได้ โอ้โห เสียงเครื่อง Isuzu เลนนี้น่าจะเป็นเลนขวานะคนดูโอ้โห รถเยอะครับผม โอ้โหวัตถุอันตรายด้วย โอ้โหมีตำรวจด้วยวะแล้วจะไปไงเนี่ย เอ้ยไปดิ ไป โอ้โห เขาไม่ไปว่ะคนดูชิบหายแล้วโอ้นักเลงจัด ตำรวจนักเลงจัด กดเกียร์ครับผม โอ้โหเสียงโบอย่างจ้าบ ไปครับผม
Okay.
รอบมาแล้ว ข้างในยังเดิมๆหมดเลยนะฮะยังไม่ได้แต่งเลยนะคนดู โอ้ โห เบรกโคตรดีเกือบเตลิด โหเบียดด้านข้างไปเลย โหเบรกโคตรดีอะเมื่อกี้เนี่ย นั่นแน่ อยู่ไฟเลี้ยวครับผม เลี้ยวขวาข้างหน้าครับ อุ้ยหนัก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  ถอนเกียร์ก่อนแป๊บ โหรถสีม่วงพ่วงก็สีม่วงครับผม สุดจัด โอ้รถโคตรหล่อ โคตรหล่อบอกเลยอีซูซุ รุ่นนี้แบบคือหล่อสุดอะบอกเลย สุดจริงครับคันนี้หล่อจริงครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งนะถ้าแต่งแบบถ้าใส่พวกบังฝุ่นพวกโอ้โหกระจกนาซาแล้วแบบ โอ้มิชลีนอย่างเงี้ยไฟเรียงเงี้ยโอ้ยโคตรสวยเลยว่ะพี่ว่าคันเนี้ยนะ ดูด้านหน้าก็รู้แล้วเนี่ยโอ้โห ดูดิ หล่อจัด อุ้ยตำรวจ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  ไม่ใช่ตำรวจนี่หว่า ด่านครับผม ดูดิโอ้โหเงาวิ้งวิ้งเลยว่ะ ถูกไหม อ๋อนี่ไม่ได้เก็บครับผมฝั่งนั้นเก็บนะฮะ อ้าวเวนแล้วกูเข้าช่องผิด อ่าฮะ เข้าช่องผิดว่ะคนดู พอดีผมบ้านนอกครับผมเพิ่งเข้าทางด่วนครั้งแรกครับอย่าถือสาผม เอาจริงนะในชีวิตจริงพี่ก็เป็นนะแบบเนี้ยเข้า ช่องผิดแล้วก็แบบ คือแบบต้องถอยใหม่อ่ะ คือแบบต้องถอยแล้วก็เข้าช่องใหม่อ่ะโคตรอายเลย โอ้โห ก็ว่าอยู่มันกากบาทเราจะเข้ายังไงวะ เนาะ ไปครับผม ซัดเต็มที่ ข้างๆจอดแวะนอนนี่หว่า เราง่วงยังครับยังไม่ง่วงนะ โอ้ สายโลจิสติกครับผมสายน้ำมัน ของเรามันสายอิสระครับผม ฟรีแลนซ์นะ รับทุกงาน โอ้โหขึ้นเขาไม่ไหววะ กดเกียร์ก่อน นะครับผมรถเราแรงอยู่แล้วครับผม กระตุกว่ะกระตุกว่ะกระตุกว่ะโอ้ ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้ครับไม่ได้ดู โอ้โหมีการหันลมด้วยนะ โอ้ยังสวยวิวข้างนอก โอ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ โอ้แล้วเราจะโดนไหมเนี่ย โอ้เครื่องบินตก แบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ เครื่องบินตกแบบนี้ก็ได้เหรอ เออมันต้องงี้สิหนู โหข้างๆแบบที่นอนเต็มเลยว่ะคนดู แต่เรายังไม่นอนนะครับผมมีแต่จะแวะปั๊มนะฮะ เฮ้ยปั๊มก็อยู่เมื่อกี้นี่ว่ะ โอ้โหไม่ทัน ไปแล้วครับหาปั๊มหน้าครับผม
Okay.
ถนนเส้นนี้ดังว่ะ60ครับผมไม่อยู่ที่60นะ โอ้แต่ถนนดังจัด โอ้ยอะไรวะน่ะ ชอบหลอนอยู่เรื่อยเลยว่ะ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่ ตีไฟเลี้ยวครับผม เลี้ยวข้างหน้าครับ เหมือนคนขับรถไม่ปิดอ่ะ <laughs> ใจเย็นครับผม พอดีรถมันกว้างนะ ไป ไหวดิ สวย แล้วตำรวจมันเป็นอะไรกับกูวะเนี่ย ฮะ ตำรวจมันเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงจอดแบบนี้เหรอนักเลงจัด โคตรนักเลงเลยอะตำรวจ ที่จริงช่องไหนก็ได้นะ ผมว่าพี่ว่า อุ้ยเสียงเบรก ไปครับผม35 บาท โอ้โหแต่ละอันเจอ อะไรบ้างเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ฮะ รถระเบิดเหรอ โอ้ยแต่ละอัน ไปครับผม โอ้ก่อสร้างอะไรวะเนี่ย โอ้ย ซัดแรงจัด เสียงโบสุดยอดครับผมเดิมๆยังหล่อดูดิ โอ้โห โอ้โหฝนตกว่ะคนดู ปิ่นอีกแล้ว โอ้ดูไม้ดิ รอบเหลืองแล้วครับผมปรับเกียร์เลย อุ้ย บรรยากาศได้จัด ในรถครับผม อย่างเอา บอกเลยอย่างเอาบรรยากาศ โอ้ย น้ำกระจุยกระจายเลย สุดยอดบรรยากาศ แม่มีลมตัดด้วยฮะ เมื่อไหร่จะถึงวะ ไปครับผมขับฟินๆเนาะ กับอีซูซุ อย่างหล่อเลยบอกเลย โอ้80เลยเหรอวะ เกินไป อุ๊ย ลืมเปิดไฟเหรอวะ ได้ด้วยเหรอแบบนี้ โอ้ข้างนอกมีรถแมคโครด้วยครับผม ไปครับผมฝนตกแรงว่ะ โอ้ซัด ขับที่เท่าไหร่วะเนี่ย80ครับผม โหโคตรฟินอะฝนตก ยังไม่เจอปั๊มเลยนะคนดู ข้างหน้ามีแยกเหรอ ข้างหน้ามีแยกนะครับผม ต้องระวังครับ ไปครับ ได้อยู่ เกียร์ 5ครับผม ดี8องศาดูดิโอ้โห โอ้โหอย่างเฟี้ยว โอ้โหดูตึกเขาสร้างดีข้างนอกอะ ดูดิโอ้บรรยากาศ สุดจัด สุดจัดบอกเลยสุดจัด โอ้โหบรรยากาศ ฝนตกแรงอยู่นะครับ ถึงเมืองอะไรเราก็ไม่รู้ว่ะถึงอย่างวะน่าจะถึงแล้วนะฮะ เอาจ้า ถึงแล้วฮะ ขับโคตรซิ่งเลยว่ะข้างหน้าไฟแดงครับผม ตำรวจด้วยโอ้ย เลี้ยวซ้ายหรือขวาวะ ตรงไปอีกฮะ ตรงไปอีกครับผม ฝนยังตกอยู่เลยว่ะ โอ้โห เปี้ย ใส่เกียร์ผิดอีก โอ้โห บรรยากาศ ยังไม่ตีไฟเลี้ยวเลยไปครับผม ฝนยังไม่หยุดเลยว่ะ ไปครับผมข้างหน้าครับถึงแล้ว
Okay.
โอ้ตะเลิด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  มันเป็นสเต็ปครับผม ไป นี่เลยเอาแบบยากไปเลยคนดู ไปครับผมตรงไหนโอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไปครับ ชิวๆเราเซียนละ เย้ วู้ฮู้ โอเคคนดูเป็นไงกันบ้างครับผมก็สนุกสนานกันไปนะครับหล่อจริงว่ะคันนี้บอกเลยไม่ถ้าแต่งเต็มนี่จะขนาดไหนวะเนาะดูดิอย่างใหญ่อะคันอะโอ้โห หน้านี้หล่อจัดดูดิโอ้โห โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Okay.